สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนจ้ะ ว่าสิได้เข้าไปเบิ่งกบพี่น้อง มันคือจั่งสิหนาวมันคือจั่งสิอยู่ในพงหญ้าหมดแล้วล่ะจ้ะกบหรือเขียดนี่ล่ะบ้านเฮาเขาเอิ้นหม้องนี้แม่นของเพิ่นเบิดเด้พี่น้องเพิ่นเพาะไว้จ้ะ อันนี้ก็เป็นสะพานพี่น้อง สะพานย่าง ไปอีกเมืองหนึ่งจ้ะ อากาศดีพอเพิ่นก็พากัน พาไอ้หมามาย่างเล่นผู้เฒ่าก็ย่างออกกำลังกายจ้ะพี่น้อง มีสองหนุ่มเพิ่นมาเฮ็ดคลิปคือกันพี่น้องจ้ะ คือสิหม้องเพิ่นอพยพนั่นล่ะ พู้นอีกทางพู้นเมืองไอ้ บาเดนเด้พี่น้อง แนมเห็นไกลๆเห็นบ้านลิบๆอยู่พู้นจ้ะ ไปแล้วนกเป็ดน้ำพี่น้อง เห็นไกลๆพู้นน่ะ พู้นเป็ดมันว่ายอยู่ไกลๆพู้น เป็นฝูงล่ะพี่น้องพู้น สิแนมเห็นบ่ พอลิบๆนี่ล่ะจ้ะ อากาศดีก็จั่งซี้ล่ะพี่น้องมีแต่คนสวนไปสวนมาจ้ะย่าง นี่จ้ะ อยู่ทางพู้นก็มีสะพานให้ไปอีกเด้พี่น้องพู้น หม้องนี้เป็นโรงน้ำ ของไอ้เมืองไอ้วินดิสจ้ะพี่น้อง สร้างงามงามพี่น้อง กลมๆ ติดทางรถไฟล่ะพี่น้อง <laughs> พาชมบรรยากาศพี่น้องจ้า โอ้มีคนปั่นจักรยานจ้ะ อากาศดีก็บ่เป็นตาย้านนะพี่น้อง คนเพิ่นย่างมาเอาแดดเอาหยัง สบาย บ่อันตรายคือบ้านเราดอกจ้านี่ ปลอดภัยดีอยู่ รังนกเพิ่น ไปแล้วจ้ะ นี่แหละพี่น้องที่บอก เพิ่นพากันมาเช่าสวนปลูกผัก ไว้แต่เฮ็ดย่างอันนั้นอันนี้ล่ะพี่น้อง สวนใหญ่ใหญ่เด้พี่น้องอยู่นี่ หลายเจ้าอยู่สิเป็นร้อยๆอยู่ล่ะจ้ะ มันมีห้องน้ำพร้อมเด้พี่น้องนี่ ใช้ร่วมกันจ้ะ ต้นไม้ข้างทางรถไฟ เพิ่นจะหล่นหมดแล้วพี่น้อง ใกล้ตะเว็นสิตกดินแล้วพี่น้อง มีงัวออกมากินอยู่ เพิ่นปล่อยงัวออกมากินหญ้าอยู่พี่น้อง มื้อนี้มีแดด ฟ้าวปล่อยออกมากินหญ้าทางนอก ยามแลงก็สิไล่เข้าแล้วล่ะ เบิ่งทรง นี่ก็แม่น้ำอีกแล้วพี่น้อง พุ้นเพิ่นย่างไปไกลแล้วจ้ะ เพิ่นย่างบ่ทันงัวดอก เลี้ยงงัวบ่ได้ดอก บ่มีแฮง ย่างให้ทันงัวดอกจ้ะ รถไฟสิเข้าท่าบุกแล้วพี่น้อง มันจอดต้องโดนแล้วจ้ะ จอดไว้ให้มันว่างทางใน มันก็สิเข้า อันนี้เป็นหมู่บ้านน้อยๆ ประมาณ 10 กว่าหลังนี่แหละพี่น้องบ่ได้ใหญ่ดอกจ้ะ ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้เด้อพี่น้องจ๋า ตะเว็นใกล้สิตกดินแล้วสิฟ้าวย่างกลับบ้านมันสิหนาวจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำแหน่เด้อจ้า สวัสดีจ้า